โอ้ยอย่างอีกบาดนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อีหยังกันอีหยังกันเอาเอาเอา ข่อยงง ลักออกลูกก็ย่ำได้บาดนี่ ข่อยเบิ่งเงือทักที่บ้านนี่ งัวลักออกลูกพี่น้องนี่ล่ะ เบิ่งเบิ่งลูกสาวลูกชาย ข่อยว่าเงินทักแท้บาดนี่เด้ ข่อยอันเอาขึ้นเอาซิ่งมาให้ยายต้อมเมื่อกี้นี่ คุณแม่ต้อมโทรบอกว่าเอาซิ่งอันสั่งเหนือมาให้แน่ ก็เลยขึ้นไปเอาซิ่งให้เพิ่น งวกมาแล้วว่ากินนมตวบตวบอยู่ เว้ย เว้ยมันออกย่ามเลยล่ะนี่ มันเงินไทยบานนี่ โอ้ยอย่างอีกบานนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อีหยังกันอีหยังกันเอาเอาเอา ข่อยงง ลักออกลูกก็ย่ำได้บาดนี่ เอามือเศร้ากินยาให้ดีอยู่ อ้าวอย่างอีก โอ้ย อีกแล้วออกอีกแล้ว มือเศร้ากินยาให้ดีอยู่นมมีเอา เรากินนมตาบตาบตาบอยู่พุ่นพี่น้องมาได้ใส่อีกบาดนี่ เอาออกย่ำไหนนะ เอา เอา ข่อยเบิ่งเงือทักที่บ้านนี่ งัวรักออกลูกพี่น้องนี่ล่ะ จำได้ไหมไอ้งวดตัวนี้ที่ว่าสีเป็นกองกองไอ้แห่งความสุขอันนั้นนะพี่น้องกองซุ่มกองอย่างมันนะครับคืองวดตัวนี้แหละ ว่าจะแจก ให้พี่น้องนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเอาเงินเพิ่นบ่ได้เอา เพิ่นบ่ได้เอาไอ้งัว ห่วยห่วยห่วย บ่ได้จัดสถานที่ให้บ่ได้เอาเฟืองหยังให้อยู่พี่น้อง บ่ฮู้จักว่าเพิ่นสิออกอันมื้อนี้แต่ตัวเพิ่นสิออกก่อนในความหมายน่ะนะ ตัวแดงพุ่น แล้วว่าเห็นกินดูกินนมตาบตาบอยู่ออกแต่ยามไหนอ๋อ ประเทศไทยเอ้ย กินนมเองเสยละ จนมากินนมเองเป็นอ๋อคนมาคือไทยบ้านนี้ นั่งเฮ็ดเบ็ดเสืออยู่ข้างล่างเมื่อกี้ต้องมาเฮ็ดเบ็ดอยู่ข้างล่างพี่น้องเฮ็ดนั่งอยู่หุ่น เฮ็ดเบ็ดอยู่ข้างล่างหุ่นบ่บ่คิดว่าฝันว่ามันสิออกอันปานนี้ตัวผู้ตัวแม่ละมาเทศเนี่ย เอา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  มันส้นบ่ว่านี่ไม่เจ้าไหนวะ บ่เคย บุกขี้กับเพิ่นเลย บ่นี่ เบิ่งเบิ่งลูกสาวลูกชาย ข่อยว่าเงินทางแท้บาดนี้เด้ ข่อยอันเอาขึ้นเอาซิ่งมาให้ยายต้อมเมื่อกี้นี่ คุณแม่ต้อมโทรบอกว่าเอาซิ่งอันสั่งเหนือมาให้แน่ ก็เลยขึ้นไปเอาซิ่งให้เพิ่น งวกมาแล้วว่ากินนมตวบตวบอยู่ เว้ย เว้ย มันออกย่ามเลยล่ะนี่ เอา มือเทบานนี่ เพิ่งออกได้ยังนี่ เพื่อนกับเพิ่นเอาบ่ทันเฮ็ดอันขวดให้อยู่ ตัวเมีย นี่ตัวแม่อีกล่ะ โอ้แบบมันเลยพี่น้อง นี่ตัวเมียเสย กินนมเองเป็นไรล่ะ คือเงืดเทบานนี่กินนมเองเป็นเสย ก็บ่คิดว่าสิออกแล้วนมบ่ทันได้ไข่แห้งเนาะ
เออ
นมบ่ทันได้ไข่แหมก็คิดว่าตัวพุ่นออกก้อนกันหมดมันน่ะตัวแดงอ่ะ เอา เอา ก็บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้หยังแล้วเนาะไผคิดคิดว่าว่าสิออกลูกมื้อนี้เนาะ จนมากินนมเองตวบๆอยู่ล่ะ ก็เฮ็ดเบ็ดเสืออยู่ข้างล่างพุ่น เอาเอาเอาหาหาคนเด้อ โอ้ทางอีกอ่ะ
ยังยังไม่ได้แกะ
น่ารักจังเลย เบิ่งเบิ่งตัวผู้ตัวแม่เบิ่งเบิ่งพ่อเบิ่ง ตัวแม่หวะได้ตัวเมียนะครับได้ตัวเมีย โอ้แบบดีย่างมันแข็งอยู่นี่ ไปด่าไปหุ่นไปให้ลูกไปหุ่นไป บ่เขาต้องลูกคือได้กินนมเองละเป็นล่ะ โอ้ยแบบเก่งเลยอีลูกไหม อีหนูไหม โอ้ยข่อยเงินได้บัด แล้วมันออกไปนี่ นี่ยังไงวะ รู้จักออกแล้วบ่จนมันออกลูกเองเด้อบ่ได้ยังมันต้องเคลียร์อะไรใครเบ็ดอยู่หุ่น ใครต้องขวากพุ่นแหม โอ้ยงัวรักออกลูกพี่น้อง งัวที่ว่าจะแจกกองซุ่มหรือว่ากองแข่งความสุขตะกี้พี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่เอานะเพิ่นเอาเพิ่นเอาเเป็นเงินนะพี่น้อง อ๋อไว้นี่มันออกลูกอีกแล้ว ได้ตัวเมียอีกแล้วครับ เป็นโซลาเล่พี่น้องเป็นโซลาเล่ของเป็นโซลาเล่ โอ้ย จนกินนมจอดจอบจอบอยู่ จะออกแต่ยามใด เอาเอาเอามือเธอเดี๋ยวนี้ <laughs> เอื้อนน้องสองคนน่ะเอาโทรศัพท์ไปให้แน่สิถ่ายคลิปกัน น้องมินกับอัน ของพวกนะครับ
ว่ากันนางยักเบียดอยู่
กำลังยังเป็นอยู่ข้างล่างพุ่นได้เมื่อกี้อยู่ข้างลุมพุ่นพุ่นอยู่คอกพุ่นแหม เอาซิ่งขึ้นมาให้แม่ต้อมอยู่นี่ก็เลยขึ้นมาก็เลยเห็นเอา
น้องมันบ่ได้ออกหรอก
ตั้งเงินคักเวย จนมันลูกกินนมเองเป็นแหม เด็กตัวเมียเสือบ่า เอาเอาเอาเงินเทบัน
ดูดนม
เออ กินนมเองเป็นล่ะ บ่ได้ยากเลย
จุบจุบเลย
แบบเก่งเลย ไอ้ลูกกินนมกันลูกอย่าเฝ้าติงอย่าเฝ้าติงให้ลูกกินนมกัน ได้ตัวเมียนะครับได้ตัวเมีย โอ้เก่งค่ะเลย จนมันลูกกินนมเองได้ไหม ลักออกเองเสย
บ่ได้ซื้ออีลักลอบ
โอ้ ได้ตัวเมียนะครับได้ตัวเมียตัวเนี้ย เอาเอาข่อยมาเงิดทักเทบันนี่ ข่อยเฝ้าร่างตัวพุ่นเสียคอดแต่ตัวนี้เสียคอดก้อนข่อยบ่ยังว่าพี่แล้ว
พอดีเนาะคุยกันว่าโตเฮาถาโตนั่นติ
ออกอีกแล้วพี่น้องออกอีกแล้วมาเงินเทเด้บานเนี่ยได้ตัวเมียนะครับลูกอุ่นท่านแข็งอยู่จุกจักก็จุกจักอยู่โอ้พ่อทีมเพื่อนมาไอ้ก่อนเนี่ยนะก่อนเพื่อนทีมมาก่อนเนี่ยที่สายมันนอนมันอยู่โอ้เงืดคักทีมเขาเบิดมาโดด
เข้าไปเลยติ
เออทีมเขาเบิดมาได้ทีมเขาไม่โดดที่
คือบดยกขามรวด
เออ
ย่อไปรวด
นะครับโอ้ยมันเงืดเทบานเนี่ยโอ้ย
เงือดยังกับมานเลยเด้นั่นน่ะมานเราน่ะ
เดี๋ยวตัวเมียพร้อมบัวแล้วบ่คิดว่าสิออกไงมันบ่มี
เขาเว้ากันว่าเป่าตัวนั่นอยู่เนาะ
มันบ่คิดว่ามันสิออกไว้ปานนี้แล้วก็นมมันนมมันนมมันบ่ได้ไข่แห้งปานนั้นแล้วมันก็กินหญ้าปกติอยู่มื้อเช้านี่เอาหญ้ามันกินน่ะบ่คือไปต้องออกนมมันก็บ่ได้ไข่บางทีล่ะนมมันก็ธรรมดาแหมบ่ได้ไข่แห้งปานนั้นแหมโอ้ยเอาเอาจับไปบาดเนี่ยเอาสายมันก่อนขึ้นมาพี่ถ่ายคลิปไปเนี่ย
ลงไปไหม
โอ้ยเงินเถอะเว้ย
ไปกระย่านหัว
บอบอลมันอยากจับยืนไทยหั่นแหละสายมันจะเข้ากันโอ้ยเงินครับเครื่องเครื่องแบบงามได้ให้ให้ปูกันให้เครื่องกินเลยโอ้ย
โอ้ยมันจะไปไหนให้มันกินดิ
หม้อแล้วเห็นนอนเห็นมันยังเลย
โอ้
ผมไปเตรียมมาให้แล้วบอกคิดว่าสิขอดไฟปานนั้นตัวพุ่นนี่สิขอดยังเนี่ยตัวแดงสิขอดก่อนเอาโอ้ยประเทศไทยเอาสิ่งไปให้ยายตอบมาหัน
เรียก มันยางหอดบันได้แข็ง
มาดูดนม ดูดนมจอดจอดอยู่นี่ล่ะไหมในตัวเมียอีกแล้วไหมมันสามตัวติดเลยนะครับตัวเมียตอนนี้สามตัวติดเลยเดี๋ยวลูกสาวสามตัวโอ้พระจับถือก่อนเนี่ยปะ
โอ้ย เป็นยัง
เพียงเห็นไง
เออ
มันบอกใครงามกินหน่อยกินบ่ดีนะกินโอ้มันเกิดเป็นไรแบบฟุกแบบบ่ได้ตั้งใจไทยแบบบ่ได้ตั้งใจอะไรแบบเสื้อไผ่เลย
น้องมันบ่ได้ออกมันบ่
แต่เสียมันออกตัวมันมันกิ่งด่ากิ่งเกียงอยู่มันน่ะไปเห็นพร้อมกันนี่แหล้วห้องก็ได้ <laughs> โอ้
อยากเบียดอยู่เรียนมาน้ำกันมาสิ
เฮ็ดเบ็ดเสือยุงรุมหมดแล้วก็ใครว่าสิออกยามนี่เนาะกำหนดเพิ่นก็ออกทุกคนออกก่อนกำหนดเพิ่นน่ะตัวนี้แดงพุ่น
ขาวนวลดีเนาะงามดีอะ
เป็นงอที่เราดี เอา นอนบานมันเจือนมันยัง ทั้งกินทั้งนอน โอ้ อยากซื้อไผ่เลย บ่ไทยมาคลิปตอนออกแล้วเนาะ ไปอยู่จักว่าสีขวดตอนนี้น้องเหมือนบ่ใครไปนั่นแหม่ โอ้ย
อย่างนี้แต่เสียงเอิ้นตกใจเบิดอิหยังวะ
มาแบบบ่ได้ตั้งใจเลย นมบ่ได้ไข่แห้งปานนั้นเด้นมธรรมดาอยู่แหม โอ้
แสดงว่ามันโตมันสิออกง่ายเนาะ บ่มีวี่แววหยังเลย
เอาหญ้าให้แล้วผู้เว้นก็ไปอยู่หุ่นแล้ว หญ้าเครื่องแล้วก็ไป
อ้ายว่าตัวนั้นมันเป็นตาออกไงอ้ายเว้าให้ฟังนะ
ตัวมันสิออกก่อนว่าตัวนี้ล่ะ ผม ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิออกไวปานนี้ตัวพุ่น เขาบอกเพิ่นออกก่อนนะความหมาย ก็เลย บ่ได้เบิ่งเพิ่นแล้วไปกินหญ้าให้ดีอยู่เท่ากัน อ๋อเดี๋ยวสินึงให้บ่เอาไปแล้วบ่ มาเป็นจังไดโอ้ยเบิ่งพี่น้อง ห้องให้ยังวัน เบิ่งเบิ่งพี่น้อง แบบเสื้อไผ่ข่อยเลยข่อยเลยตกใจหัวเอียงมากินนมจอดจอดอยู่เนี่ย ได้ตัวเมียนะครับได้ตัวเมีย บอยไทยตอนออกให้เบิ่งเลยกินนมเป็นจนเป็นละ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวต้องหาเรื่องกันโอเคนะครับพี่น้อง จังรอติดตามนะครับพี่น้องตอนต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็คือ เสื้อไผ่มากนะครับได้ตัวเมียนะครับโซลาเร กองซุมเฮานะครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เดอร์นะครับ จบไปสำคัญพี่น้องนะครับ